มาแล้วครับของไต นี่อโซเลส การโมเบรกใหม่หนึ่งที่ ก็มาลุยกันที่ลุงดอนวันนี้ กับฟ้าปิดๆ แต่ก็ยังพอได้แรงนะ นี่ยังพอได้เหงื่อ มาทีมงานนี่มาทีมงาน เยอะอยู่ครับ หลายคน โอ้ย ไงไต่ ฮะ ปิดอีกเด้เติมอีกเด้
เดี๋ยวก่อนค่อยเติมอยู่ให้มันหมุนของมัน
เติมอีก ไปนู่นแล้ว กลางวอนู่นนะ โค้ก เบรกออกให้หน่อยค่าโค้กอ่ะ เดี๋ยวพี่เอาตังค์ให้ จ่ายไปแล้วค่าโค้ก นะ ค่าโค้กจ่ายไปแล้ว จ่ายไปแล้ว มายังมาแล้วนี่มาแล้ว เอาเลยครับ มาแล้วนะครับมาแล้วของไต่ไต่ อัดอย่างเดียว อยู่ไหม อยู่ไหม ได้ไหม
ดูฟังเสียง ฟังเสียง
ดูอย่างเดียว มาแล้ว เอาได้อยู่ นี่คนละบุญเลย คนละเวงเลยทีนี้
EP6ได้ก็พอแล้ว นะหรือเดียวโห
ปากจูเลย